ทางกลุ่มชาติพันธุ์บลูนะคะที่อยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นรู้สึกดีใจแฮงหลายค่ะที่ทางคณะรัฐมนตรีเพิ่นได้มีมติเห็นชอบนะคะในหลักเกณฑ์เพื่อเร่งรัดแก้ไขปัญหานะคะสัญชาติและก็สถานะบุคคลให้กับบุคคลที่อพยพเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรเป็นเวลาดลและก็กลุ่มบุตรที่เกิดในราชอาณาจักรตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคม 2567 ซึ่งรายละเอียดสิเป็นจังใดไปติดตามจากรายงานค่ะ
การทำประมง หาของป่า ปลูกผักริมฝั่งแม่น้ำโขง แสดงถึงวิถีชีวิตของชาวบรู กลุ่มชาติพันธุ์ที่อพยพมาจากสปป.ลาว เข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ในพื้นที่บ้านท่าลง บ้านเวินบึก ทางทิศตะวันออกของอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ผู้ภาษากลุ่มตระกูลมอญเขมร นายธุรกิจแก้วใส ผู้ใหญ่บ้านท่าลง ชาวบรูรุ่นที่ 4 ที่เข้ามาอาศัยอยู่ในราชอาณาจักรไทยนานกว่า 50 ปี และได้รับสัญชาติไทยแล้วกล่าวว่า รู้สึกดีใจเมื่อทราบว่าคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบในหลักเกณฑ์เพื่อเร่งรัดการแก้ไขปัญหาสัญชาติและสถานะบุคคลให้แก่บุคคลที่อพยพเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรเป็นเวลานานและกลุ่มบุตรที่เกิดในราชอาณาจักรตามที่สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติเสนอเพราะจากเดิมเรื่องการขอสัญชาติเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาและมีข้อกฎหมายหลายขั้นตอนหลายคนต้องรอมาเกือบทั้งชีวิต
ไอ้เรื่องว่าขอสิทธิ์ที่ว่าอยากเป็นคนไทยนะว่าพี่น้องที่ต้องการอยู่แล้วนะครับตั้งแต่พยาบาลรุ่นเก่าๆผมก็สานต่อเลยนะครับความยากก็หนึ่งข้อมูลนะครับและการไปการมาเมื่อก่อนเนี่ยทางรถกับบ่มีนะครับต้องนั่งเรืออย่างเดียวนะครับ ก็ ที่สมัยนี้ก็ง่ายนะครับที่ผมมาอยู่ผมสานต่อจากผู้ใหญ่เก่านะครับผู้ใหญ่เก่าก็จะยากหนึ่งต้องหาแม่ตำแย่แน่อย่างต่างๆที่ให้ทางราชการเพิ่นมาเบิ่งว่าเป็นข้อเท็จจริงอย่างต่างๆนะครับแต่ก่อนนะครับแล้วก็เอาพี่น้องนะพี่น้องมายืนยันแล้วก็ประชาคมหมดบ้าน ก็เดี๋ยวนี้ก็ต่างครับผมหนึ่งเขาเอาเลือดเป็นเดิมพันเลยนะครับใส่เลือดถ้าว่ามีเลือดก็บ่ได้เป็น ในสายเลยนะครับ ไอ้ที่ได้บัตรแล้วเขาดีใจเลยนะครับดีใจแห้งนะครับหนึ่งการไปการมาการใส่สิทธิ์ถือว่าเป็นคนไทยคนหนึ่งนะครับแต่กลับแตกต่างกับเมื่อก่อนที่ว่าได้หยังคือคนไม่มีหยังเลยนะครับในความหมายของที่ว่าเพื่อนอธิบายหรือบอกจากใจให้พยาบาลฟังหรือทุกคนฟังนะ
สำหรับอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีมีกลุ่มชาติพันธุ์บรูได้อพยพมาจากบ้านหนองเม็กหรือลาดเสือเมืองชนะสมบูรณ์แขวงจำปาสักสปป.ลาวข้ามแม่น้ำโขงเข้ามาอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอโขงเจียมเมื่อปี 2452 2 ปัจจุบันมีจำนวนประชากรทั้งสิ้น 1,054 คน ประกอบด้วยบ้านเวิร์นบึก ตำบลโขงเจียม จำนวน 659 คน เป็นชาย 321 คน หญิง 338 คน และบ้านท่าลง ตำบลหนองไผ่ มีจำนวน 395 คน แยกเป็นชาย 227 คน หญิง 168 คน ชนเผ่าบรูนับจากบรรพบุรุษที่อพยพมาจนถึงปัจจุบันนับถึงรุ่นที่ 4 ส่วนใหญ่ได้รับสัญชาติไทย มีบางรายที่อพยพมาภายหลังจากความสัมพันธ์ทางการแต่งงาน และอพยพมาสร้างครอบครัวโดยยังไม่ได้รับสัญชาติไทย และได้แจ้งเป็นบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนเมื่อปี 2554 จำนวนทั้งสิ้น 43 คน ประกอบด้วยบ้านเวิร์นบึกจำนวน 29 คน เป็นชาย 5 คน หญิง 24 คน และบ้านท่าลงจำนวน 14 คน เป็นชาย 6 คน หญิง 8 คน
จนณปัจจุบันนี่นะครับเราก็มีการสำรวจนะครับสำรวจข้อมูลว่ามีชาวบรูนี่นะครับมาอาศัยอยู่ในพื้นที่ของอำเภอโขงเจียมทั้งสองหมู่บ้านนี่นะครับที่ยังไม่ได้สัญชาติไทยนี่กี่รายเราก็มีการขึ้นทะเบียนเป็นเลขศูนย์นำหน้านะครับเมื่อปี 2554 นะครับก็ของท่าลงก็จะมี 19 รายนะครับและของ เวิร์นบึกก็ประมาณ 29 รายนะครับ การได้สัญชาติไทย ถ้าท่านเป็นไปตามหลักเกณฑ์นะครับหลักเกณฑ์การตามกฎหมายท่านก็มีสิทธิ์ที่จะได้นะครับซึ่งไม่ใช่เรื่องที่จะยุ่งยากอะไรนะครับแต่ว่า อยู่ที่ว่าท่านจะต้องเริ่มต้นมายื่นคำขอนะครับกับเจ้าหน้าที่เพื่อเจ้าหน้าที่จะรวบรวมเอกสารส่งไปที่ส่วนกลางพิจารณาอนุมัติให้ท่านนะครับ
โดยคุณสมบัติของผู้ที่ทำการขอสัญชาติจะต้องมีชื่อในทะเบียนบ้านหรือทะเบียนประวัติ และมีเลขประจำตัว 13 หลัก มีภูมิลำเนาอาศัยอยู่ในไทยติดต่อกันต่อเนื่องไม่น้อยกว่า 15 ปี ให้ผู้ยื่นคำขอยืนยันและรับรองคุณสมบัติของตนเอง คือจงรักภักดีต่อประเทศไทย และเลื่อมใสการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความประพฤติดี ไม่สามารถกลับประเทศต้นทาง และไม่มีจุดเกาะเกี่ยวใดๆกับประเทศต้นทางและไม่มีปรากฏหลักฐานการมีสัญชาติอื่น โดยจะมีการร่นระยะเวลาดำเนินงาน ในการให้สถานะแก่คนต่างชาติจาก 270 วันเหลือ 5 วัน ส่วนการขอมีสัญชาติไทยของบุตรบุคคลต่างชาติ ลดเวลาดำเนินการจาก 180 วันเหลือ 5 วัน ผู้ยื่นคำขอที่มีภูมิลำเนาจังหวัดอื่นนอกเขตกรุงเทพมหานคร ให้นายอำเภอเป็นผู้พิจารณาอนุญาต และออกหนังสือรับรองการได้รับอนุญาตให้มีถิ่นที่อยู่ราชอาณาจักร ซึ่งทางอำเภอโขงเจียมได้เตรียมพร้อมสำหรับการดำเนินการให้บริการแล้ว สุประวัติเภสัชชาถ่ายภาพ กิตติชัยลำสมุทร ทีมข่าว NBT TV สาร รายงานจากจังหวัดอุบลราชธานี